เอาล่ะเมื่อพูดถึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ครับ
แม้ว่ามันจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะก็ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยในการแถลงข่าวกระแสที่เชียร์ซิโก้ซิโก้ซิโก้แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังซิโก้ซิโก้เต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
โดยที่ไม่ได้พูดถึงเหตุผลนะครับ
อา
ต้องบอกว่าซิโก้ถูกเรียกร้องมาตั้งแต่ที่ทีมชาติไทยตกรอบฟุตบอลโลกละนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเหตุผลว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะมีโอกาสเป็นโค้ชทีมชาติไทยจะช่วงสั้นช่วงยาว U23 ชุดใหญ่
อืม ครับ
ในห้วงเวลาที่ผู้จัดการทีมชื่อนวลพันธ์ล่ำซำได้หรือไม่กันนะฮะพรุ่งนี้ซิโก้จะออกจากการกักตัวแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับข่าวจากเวียดนามออกมาแนวโน้มนะครับที่ฮองอัญญาลายของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะได้แชมป์มันมีสูงแต่เขาจะตัดสินกันในสัปดาห์หน้าในแง่ที่ว่า
ครับ ใช่ อืม
ตอนนี้ฟุตบอลวีลีกฤดูกาลที่ผ่านมายุติแล้วนะครับตัดจบเลยนะครับ
ครับ อืม
ตัดจบนั่นหมายถึงว่าถ้าพิจารณากันตามอันดับตารางคะแนนฮองอัญญาลายคือแชมป์นะฮะ
ถูกครับ
จะตอนแรกที่จะกลับมาแข่งขันกันต้นปีไม่แข่งแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆสโมสรไม่สามารถทานต่อภาวะการขาดทุนได้นะครับที่จะต้องเลี้ยงนักฟุตบอลไปซ้อมไปแล้วก็รอการแข่งขันที่มันอีกตั้ง
อืม ครับ อืม
4-5 เดือนอย่างเงี้ย
กุมภาหน้าเลยนะ
มันไม่ไหวนะฮะก็เลยตัดจบแต่ทีนี้ตัดจบเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าทีมแชมป์จะเป็นฮองอัญญาลายแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
ครับ ถูกครับ
รวมทั้งทีมที่จะไปเล่น AFC Champions League ก็น่าจะเป็นฮองอัญญาลายอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับตอนแรกที่ใครมองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าซิโก้มีภาระกับฮองอัญญาลายด้วยสัญญามีภาระอยู่แล้วแม้กระทั่งในช่วงเวลานี้ก็ยังอยู่ในสัญญาแม้ว่าจะถูกตัดจบนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ซิโก้จะใช้เวลาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่ผมคุยกับเขานะจนถึงประมาณเดือนธันวาเดิมแผนเดิมนะที่ว่ามันไม่ตัดจบจะกลับมาแข่งเดือนกุมภาเนี่ยซิโก้จะกลับไปเดือนมกรา
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาซิโก้จะอยู่ในเมืองไทยแบบโค้ชไม่มีงานทำ
ซึ่งที่นับดูซึ่งผมมองว่าถ้านับดูกันดีๆเนี่ยมันควบทั้งสอง
<laughs> อันนี้ก่อนนะ ครับ
ชุดได้เลย ถ้าหากว่าใช้เวลาตรงนี้และพูดคุยกันดีๆ ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ครับ
ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้อยู่ที่การหนึ่งการพูดคุย
ฮะ
พูดคุยกับใครหนึ่งพูดคุยกับซิโก้สองพูดคุยกับต้นสังกัดเขาก็คือฮองอัญญาราย
ฮะ ครับ
นะครับ แล้วความสัมพันธ์ของโค้ชซิโก้กับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำปึกมาก
คือถ้าในแง่ของสมาคมชุดปกติเนี่ยนะครับ
ครับ
โอกาสที่ซิโก้จะมาทำทีมในช่วงวาระเนี่ยของสมาคมชุดเนี่ยโอกาสแทบเป็นศูนย์นะครับมันไม่มีกาวใจแต่คุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยนะครับซิโก้คุณเปิ้ลภรรยาเขาก็เรียกคุณนวลพันธ์ว่าพี่แป้งทุกคำแล้วก็
ครับ ถูก ครับ
มีความสัมพันธ์ที่ดีส่งอาหารกันโดยตลอดแม้ว่าซิโก้จะไม่ได้ทำทีมท่าเรือมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังคงเป็นน้องรักของคุณนวลพันธ์นะครับ
ครับ แน่นอน
ถ้าหากว่าในช่วงเวลาเนี้ยนะครับมันสามารถเคลียร์ได้แม้เราอาจจะพูดในแง่ที่ว่าถ้าตามสัญญาอาชีพมันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกว่าขอมาช่วยชั่วคราว
ครับ
สมมุตินะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าสัญญาเขาจะอยู่ของอัญญาลายนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่ามีการเจรจากันเกิดขึ้นมาทำในช่วง 4-5 เดือนนะครับเป็นไปได้หรือไม่ ในแง่ของความรู้สึกคุณแป้งกล้าคุย กล้าบอกซิโก้แล้วก็พลตำรวจเอกสมยศบิ๊กอ๊อดไม่เสียฟอร์มอันนี้นะในมุมนี้ก่อนนะอ่าฮะ
คือมันต้องมามองหลายๆมุมก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าโชคดีหนึ่งอย่าง
อือฮึ ครับ
พอตัดจบ
อืม
จริงๆอาจจะเลื่อนไปเดือนธันวาหรือหลังฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ครับ ครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าหากว่าหลังเลื่อนไปแล้วเนี่ยโค้ชซิโก้อาจจะไม่กลับมานะอาจจะพัก 2-3 เดือนอยู่เวียดนามแต่ว่าพอตัดจบแบบนี้พอกลับมาหนึ่งมันมีหลายแผลมาก
อืม อ่า อืม ครับ
คือเคสของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ฮะ
เคสของมาดามแป้ง
อืม
เคสของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถามว่าเป็นเคสที่เซอร์ไพรส์ที่สุดไหมถ้าสมมตินะ
อืม
ทำงานร่วมกันนี่เป็นเคสที่เซอร์ไพรส์มากที่สุด
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปอาทิตย์ที่แล้วถามว่า3คนนี้จะทำงานร่วมกันได้ไหมพี่ออสพี่แป้งพี่โก้
ฮะ อ่าฮะ
say no อย่างเดียวแต่วันนี้เนี่ยกาวใจ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มาดามแป้งกับพี่ออสเรียบร้อย
อ่าอืม
พี่แป้งกับพี่โก้
อ่าปึกอยู่แล้ว
มีปึ๊กอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าพี่โก้กับพี่ออสก็มีโอกาสปึ๊กและคุยกันได้ถ้ามีพี่แป้งอยู่ตรงกลาง
อืม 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 แต่ในแง่ของฟุตบอลอาชีพเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าเขามีสัญญากับฮองอัญญาลายนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
นอกเสียจากว่าฮองอัญญาลายจะบอกว่าโอเค ตัดจบกันไปพร้อมสัญญา ตัดสัญญาจบไปพร้อมกับการจบลีกในฤดูกาลนี้
ครับ
อย่างเช่นมาโน่โพกิ้งก็ตัดจบเลยนะสัญญามาโน่ถึงตุลานะ
ใช่ใช่
ก็ตัดจบเลยที่เวียดนามนะครับนักเตะหลายๆคนของฮองอัญญาลายก็ถูกตัดจบแต่ในกรณีของซิโก้
ครับ อืม
คงจะตัดจบยากเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างดวนเหงียนดึกกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยมันสูงมากดวนเหงียนดึกประธานสโมสรฮองอัญญาลายออกมาบอกนะครับว่าไม่ต้องการเป็นแชมป์
สัญญา อืม
ด้วยการที่ถูกตัดจบและยกให้แบบนี้
คือมัน10 กว่าปีอ่ะผมก็รู้ผมก็เข้าใจว่าแน่นอนว่าการเป็นแชมป์เนี่ย
อืม อ่าฮะ อืม
มันต้องเป็นด้วยความสะใจ
ครับอืม
คนมีเงินเนี่ยเป็นแชมป์แล้วมันต้องสะใจด้วยไม่ใช่เป็นแล้วแบบเป็นแล้วเหมือนว่าเอ้ยตัดจบ
อ่าฮะอ่าฮะฮะ อืม ครับ
จับฉลากมาอะไรไม่เอา
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ซิโก้จะเป็นโค้ชถ้าเรามองว่าคิดแบบง่ายๆเลยนะฮะในไม่มีเหตุมีผลนะ
ครับ อืม ครับ
มาเป็นชั่วคราวก่อนได้ไหมอยู่23
อืม
มันก็อาจจะยากอ่ะแม้ว่า ได้มาดามแป้งก็พูดคุยกันได้อะไรได้ซิโก้ก็อยากจะมาแฟนบอลก็อยากให้มา
ครับ อืม ครับ อืม
แต่มาทำอยู่23จบแล้วแล้วรอบสุดท้ายต่อไปยังไงต่อ
อ่ะมันก็พูดคุยกันได้แน่นอนว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยพูดคุยกันได้มาดามแป้งบอกว่าพี่โก้
อืม อ่ะ อืม
ถ้าคุยกับฮองอัญญาลาย
อืม
คุยกับประธานสโมสรว่าในช่วงเวลาเนี้ยพี่โก้ไม่ต้องรับเงินเดือนนู่นมารับเงินเดือนนี้ได้ไหมมารับเงินเดือนของสมาคมกีฬาฟุตบอลได้ไหม
มันจะคุยอย่างนั้นได้เหรอเออ
ไม่ก็ให้พี่โก้ คือถ้าสมมติอันนี้คือเคสที่มันเป็นไปไม่ได้
อ่าอืม ครับ
คือเป็นไปได้น้อยดีกว่าแต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้
อืมอืม อืม
มาดามแป้งยังเป็นผู้จัดการทีมชาติได้เลย
อ่า เอามาคนละส่วนกันมาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติขณะที่เป็นประธานสโมสรท่าเรือด้วยมันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าซิโก้เนี่ยจะเป็นโค้ชฮองอัญญาลายอยู่ด้วยแล้วขอพักก่อน4
คือ ครับ ครับ อืม
เดือนแล้วมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยทำภารกิจอันนี้อย่างเดียวก่อนผมว่า มันไม่สมเหตุสมผลน่ะ
คือถ้า
แม้ว่าจะอยากได้นะฮะ
ใช่คือถ้าอีกมุมหนึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม ลาออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวไป pre-season ใหม่
อ่ะลาออกการลาออกของซิโก้จากของอัญญาลาย
ครับ
นั่นคือการหักด้ามพร้าด้วยเข่าแม้ว่าจะทำให้ บอสดึกประหยัดเงินไปซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาเลย
ครับ
สิ่งสำคัญสำหรับเขาก็คือว่าทำทีมเป็นแชมป์แล้วเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะตัดจบไม่ตัดจบเนี่ย
ครับ
โค้ชซิโก้ควรจะต้องได้ทำทีมไปเล่น AFC Champions League ต่อ
ฤดูกาลหน้า
นั่นคือสิ่งสำคัญ เต็มที่ของอัญญาลายบอกว่าให้ยืมได้4
ผม
เดือน
ใช่ก็ยืม
แล้วจะมาทำป่ะ
ทำไมพี่โอ่งยืมตัวได้อ่ะ
<laughs>
คือมุมแบบนี้เนี่ย
อืม
แน่นอนว่า 4-5 เดือนอ่ะสมาคมอาจจะ
อืม อืม
จ่ายเงินเดือนให้
อืมอืม
แล้วสัญญาเขาดีๆว่า4 เดือนนี้ด้วยการความสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามทีที่มีซิโก้ทำทีมชาติไทยในชุด U23 และทีมชาติไทยเนี่ย
ฮะ อืม อืม
แล้วซิโก้จะกลับไปทำของอัญญาลายแน่นอนเชื่อไหมว่าในการคุม4
อืม
เดือนเนี่ยบอสด่วนอาจจะไม่มีปัญหาอะไรอาจจะนะแต่เขากลัวว่าเดี๋ยวซิโก้ไม่กลับไปทำไงอ่ะ
อืม เอาสุดท้ายนะครับนี่คือสิ่งที่มีความเป็นไปได้น้อยที่สุดอ่ะบางท่านบอกว่าพูดสิ่งที่เป็นไปได้ดีกว่านะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยมันพูดถึงทั้งสิ่งที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้
ถูกครับ
ในกรณีของซิโก้ที่จะมาทำชั่วคราวหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ทั้งชั่วคราวและถาวรในนาทีนี้ที่แฟนๆเชียร์กันฟันธงว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่สุด
20% อ่ะ เอางี้ดีกว่า
<laughs> นะครับอ่ะเอาอย่างนี้นะฮะ
ครับ